อ่ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีท่านผู้การทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rolizami นะครับผมและก็ขอต้อนรับกลับสู่เกม Azurlane กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องเชดเชียนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มี สี่ ทีมที่จะมาแนะนำใน Operation Siren นะครับผมจะมีทีมไหนและเรือลำไหนบ้างเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ เช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาวิดีโอกันเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้การช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมก็สำหรับท่านผู้การท่านไหนที่ชอบมากๆนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ อ่ะโอเคครับสี่ทีมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าทีมบางทีมอาจจะมีเรือบางลำนะครับที่เป็นเรือ limited หรือเรือวิจัยนะครับผมท่านผู้การบางท่านอาจจะยังไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอให้ดูนะครับเป็นแนวทางหรือจัดตามไปเลยก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับดูเป็นแนวทางเอาไปปรับใช้และคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่มีการพูดถึงเกียร์ของเรือแต่อย่างใดนะครับผมถ้าท่านผู้การท่านไหนเนี่ยอยากถามนะครับว่าทีมเนี้ยใส่เกียร์อันไหนบ้างนะครับผมเกียร์อะไรบ้างนะครับก็สามารถถาม นะครับหรือว่ามีคำถามอื่นเกี่ยวกับ เอ แอล เนี่ยสามารถถามมาที่ Facebook แฟนเพจ ได้เลยนะครับลิงก์ Facebook แฟนเพจ ผมอยู่ใต้ล่าง description นี้นะครับผมผมแปะไว้ให้แล้วนะครับผมสามารถเข้าไปถามกันได้นะครับในแฟนเพจนะครับผมสามารถส่งข้อความมาถามได้นะครับผมก็จะส่งเป็นรูปกลับไปนะครับว่าเรือลำนี้เนี่ยใส่อะไรได้บ้างแล้วก็ถ้าถามอะไรมาผมก็จะตอบกลับในนั้นนะครับผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการตอบคำถามนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่สะดวก Facebook Fanpage ก็สามารถผมมี Discord ส่วนตัวนะครับผมก็เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้นะครับผมก็สามารถแอดมาได้แล้วก็ถามมาใน Discord ส่วนตัวผมได้นะครับผมผมก็จะตอบในนั้นเหมือนกันนะครับผมก็ตามนี้ครับผมเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมทีมที่หนึ่งนะครับผมทีมนี้เนี่ยเป็นทีมแบบ basic basic เลยนะครับผมก็คือทีม Royal Navy นั่นเองนะครับผมก็คือทีมนี้นะฮะก็ทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมเรืออังกฤษ ซึ่งมีเรือเรือของอังกฤษเนี่ยฝั่งฝั่งอังกฤษเนี่ยมีเรือค่อนข้างเยอะแล้ว skill เนี่ยจัดค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วตัวเลือกเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดนะครับในการจะจัดทีมเรืออังกฤษเนี่ยเผลอๆเนี่ยผมว่าเรือของฝั่งอังกฤษเนี่ยสามารถจัดได้หนึ่งทีมถึงสามทีมใน Operation Siren กันเลยโดยทีมนี้เนี่ยจะมีเรือธงนะครับในแถวหลังเนี่ยเป็น Queen Elizabeth นะครับผมตามนี้นะฮะ Queen Elizabeth เนี่ยเรือลำนี้นะครับจะ buff ให้ เรือ เอช เอ็ม เอส ทุกลำทุกค่าสถานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่นนะครับ Fire Power เอ วี ไอ Torpedo อี วา ค่าหลบหลีกนะครับหรือว่า จะเป็นค่าความแม่นยำก็แล้วแต่นะครับผมจะ buff สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้เรืออังกฤษทุกลำเลยนะครับเรือลำนี้นะครับสามารถหาได้จากตู้ Heavy นะครับเวลาสร้าง สี่ ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับหาค่อนข้างง่ายและฟาร์มน่าจะฟาร์มได้ด้วยนะครับผมก็จะน่าจะมี drop ในด่านนะครับยังไงทีมนี้เนี่ยขอให้มีเรือลำนี้อยู่ด้วยนะครับเป็นลำที่หนึ่งนะฮะก็ขอให้มี Queen อยู่ด้วยนะครับมีมี Queen ยืนตรงไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวานะครับขอให้มี Queen ยืนอยู่ด้วยนะครับส่วนอีกสองลำนะครับผมอาจจะเป็นสอง ซี วี หรืออาจจะเป็นสอง Battleship ฝั่งอังกฤษนะครับผมอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างมาวันนี้ก็จะเป็นเซนทอร์นะครับเซนทอร์หาได้จากตู้ special นะครับ Illustrious ก็จะมีตู้ special เหมือนกันนะครับอยู่ในตู้ special นะฮะแล้วก็จะมีร้านค้า แปดสิบ medal อยู่ด้วยนะครับก็ตามนี้ครับผมก็ทีมที่แนะนำนะครับก็จะเป็นหนึ่งนะครับ Queen Elizabeth นะครับแนวหลังนะครับเป็นเรือธงอีกสองลำนะครับก็จะเป็น ซี วี นะครับที่ผมแนะนำนะฮะจะเป็น Illustrious หรือว่า Formidable ที่เราเปิดกันไปอีเวนท์ที่แล้วหรือจะเป็น Centaur หรือจะเป็น Victorious ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับว่าท่านผู้การมีเรือลำไหนบ้างสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับทีมสำหรับสำหรับทีมอังกฤษอันนี้นะครับแนวหลังนะแนวหน้านะครับผมแนวหน้านะครับผมผมแนะนำนะครับหนึ่งในเรือที่หาง่ายแล้วก็ทุกคนน่าจะมีนะครับก็คือเบลฟาสนั่นเองนะครับผมเบลฟาสนะครับเป็นเรือธงแถวหน้าเลยนะครับยืนหน้าสุดมีเรนเดอร์นะครับอันนี้เป็นเรือ common ที่สามารถ retrofit เป็นระดับ rare ได้นะครับผมแล้วก็มีซับฟอกนะครับผมเป็นเรือ rare ที่สามารถ limit break เป็นระดับ elite ได้นะครับผมก็หน้าที่หลักๆมีดังนี้นะครับผมเบลฟาสนะครับทำหน้าที่ tank รับ damage นะครับด้วยค่าหลบหลีกนะไม่ใช่ไม่ได้ tank รับ damage ด้วยเกราะหรือว่าเลือดแต่อย่างใดนะครับ tank รับ damage ด้วยค่าหลบหลีกนะครับ ก็ให้ศัตรูยิงมาแล้วติด miss เป็นส่วนใหญ่นะครับผมและเบลฟาสเนี่ยมี skill ควันด้วยนะครับก็สามารถเพิ่มค่าหลบหลีกตรงนี้ได้อีกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ตามนั้นนะครับเบลฟาสหาได้จากตู้ Light นะครับเวลาสร้าง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีมีร้านค้า medal เนี่ยนะสามารถไปรอหรือแลกหรือไปเปิดกันได้สองนะครับเรนเดอร์นะครับทำหน้าที่ buff นะครับมี skill buff damage ให้ cruiser ทุกลำในใน fleet สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและมี skill ควันหลัง retrofit ด้วยนะครับเป็นเรือที่ดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรือลำนี้เนี่ยผมทำรีวิวให้อยู่นะครับก็สามารถรอดูได้นะครับก็เป็นเรือที่ดีเลยล่ะเรือลำนี้นะครับเรนเดอร์หาได้จากตู้ Light หรือฟาร์มก็ได้นะครับตู้ Light เวลาสร้าง หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับฟาร์มได้ด้วยนะฮะซับฟอกนะครับผมทำหน้าที่เป็น damage หลักให้กับทีมนี้นะครับในทีมหน้าในกองหน้านะครับผมก็ มี skill นะครับยิงปืนหลักคูณสองด้วยนะครับและมีตอร์ปิโดนะครับมี skill ยิงปืนหลักด้วยเป็นสองเท่านะครับก็คือยิงออกไปสองกระบอกหลัง retrofit เนี่ยจะมี skill เพิ่ม damage ปืนหลักอีกก็ยิงนัดนึงเนี่ยจากที่ผมใช้มานะเฉียดเฉียดพันเลยเก้าร้อยนะครับประมาณแปดร้อย เก้าร้อยถึงพันก็มีถ้าติด cri ก็เรือลำนี้หาได้จากตู้ Heavy และ Special นะครับเวลาสร้างหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีหรือฟาร์มได้ด้วยนะครับผมก็สามารถไปหากันได้นะครับเป็นเรือระดับ rare นะครับหาค่อนข้างง่ายนะฮะก็ Retrofit ได้ใช้ดีนะครับผมผมการันตีให้นะสองลำนี้มีเรนเดอร์กับซัฟฟอกนะครับ retrofit ที่ดีมากนะครับผมจากที่ผมใช้มานะครับกองหน้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าอาจจะไม่ชอบเรนเดอร์อาจจะมีเรือลำอื่นอย่างเช่นเชสเชียอย่างเช่นเดกเอามาใส่ได้นะครับผมขอให้เน้นเป็น cruiser ของอังกฤษมากกว่านะครับผมจะได้ skill combo กันอย่างเช่นผมจัดมากองหน้านี้เนี่ยจะ skill จะ combo กันหมดเลยนะครับผมจะมีเบลฟาสควันนะครับผมจะมีเรนเดอร์ buff damage นะครับผมแล้วก็จะมีซับฟอร์เป็นตัว damage นะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับทีมนี้นะก็ขอให้มีควีนยืนหลังนะครับเพื่อ buff อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ buff ของควีนจะไม่ทับกับ buff ของเรเดอร์นะครับผมก็จะ buff ซ้อนกันไปนะฮะหน้าที่ของทีมนี้หลักๆก็คือเคลียร์ม็อบใน sector นะครับผมก็คือเคลียร์ เคลียร์ม็อบธรรมดานะครับขีดสามขีดที่ไม่ใช่บอสนะครับผมก็ก็ตามนี้ครับผมหน้าที่หลักๆของทีมนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปกันเลยดีกว่า ทีมที่สองนะครับทีมนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเรือ limited เยอะและเรือ พี อาร์ หรือเรือวิจัยเนี่ยเยอะด้วยนะครับผมก็ จะประกอบไปด้วยนะครับผม เรือธงนะครับเรือแถวหลังนะครับเรือธงแถวหลังนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับผมลิเชอริลนะครับยืนเป็นตำแหน่งตรงกลางนะครับเป็นตำแหน่ง flagship หรือเรือธงนะครับผมทำหน้าที่ทำ damage จากปืนหลักกระสุน เอช อี นะครับก็ตามนั้นนะฮะหน้าที่ลิเชอริลนะครับส่วนเรืออีกสองลำเนี่ยก็จะเป็นเจนบาร์นะครับผมเจนบาร์ก็เหมือนกันนะครับผมยิงทำ damage จากปืนหลักกระสุน เอช อี หรือ เอ พี ก็ได้นะครับผมก็ เอ พี เนี่ยผมขอเน้นให้เป็นลูกใหญ่นิดนึงก็เช่นปืนแชมเปญนะครับผม สี่ศูนย์หก prototype วิจัย phase สามอันนั้นหรือจะเป็นปืนอิซูโมะก็ได้นะครับผมปืนอิซูโมะจะเป็นวิจัย phase หนึ่งนะครับ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับตามนั้นนะฮะถ้าเป็นลูก เอ พี นะครับก็เป็นกระสุน เอช อี ก็จะเป็น สี่ศูนย์หก ของ อเมกานะครับที่เป็นสีม่วงหรือจะเป็น สามแปดหนึ่ง ของอังกฤษก็ได้นะครับผมที่เป็น สามกระบอกปืนโมนาสนะครับวิจัย phase หนึ่งเหมือนกัน นะครับตามนั้นนะฮะก็หรือจะเป็นปืนของ เจ บี เองก็ได้นะครับผมจะได้ buff ด้วยต่อไปนะครับเป็นลำที่สามนะครับ Perseus นะครับ Perseus นะครับทำหน้าที่ heal ให้กับทีมนะครับผมแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับก็เป็นเรือที่ ค่อนข้างจะครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าจัดมาอยู่ในทีมนี้เนี่ย Perseus เนี่ยสามารถ air strike ได้ทันทีนะครับผมอ่าริเชลิวกับเชนบาร์เนี่ยก็สามารถยิงได้ทันทีโดยไม่ต้องรอ reload ใน salvo แรกนะครับผมความพิเศษของกองหลังนะครับผมในเซตนี้ก็คือยิงได้เลยนะครับผมเข้าการต่อสู้มาสามารถยิงและ air strike ได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องรอ reload นะฮะหน้าที่หลักๆมีแค่นี้นะครับผมก็คือเน้นจบเร็วนะครับเน้นยิงเน้น air strike เร็วๆนะครับเน้น air strike เน้นยิงไปเลยนะครับเน้นจบเร็วนะครับก็ส่วนกองหน้านะครับผมก็จะมีอาซูมานะครับทำหน้าที่รับ damage ให้กับกองเรือนะครับผมรับ damage ให้กับแถวหน้าซะส่วนใหญ่ นะครับผมแล้วก็มี Perseus คอย heal ให้อาซุมาอีกทีสองนะครับผมยูกิกาเซะนะครับทำหน้าที่เป็น damage หลักจากตอให้กับทีมนะครับผมเพราะว่าค่าตอของยูกิกาเซะเนี่ยค่อนข้างสูงและมี skill หลบหลีกด้วย damage เข้าแค่หนึ่งนะครับผมเมื่อเรือในทีมใกล้จมมี heal ให้ด้วยนะครับก็ตามนั้นนะฮะตำแหน่งตรงกลางเนี่ยจะเป็น Destroyer นะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้เอาซูซูซูกิมาใส่ได้เอาคิตาคาเซะมาใส่ได้เอาอายานามิมาใส่ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับตำแหน่งตรงกลางเป็นตำแหน่งดีๆนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมเฮเลนานะครับผมเฮเลนาจะทำหน้าที่คอย debuff ให้ศัตรูทำ damage ให้ทีมเราเนี่ยทำ damage ได้เยอะขึ้นก็หน้าที่หลักๆของแนวหน้าก็จะเป็นแท้งนะครับผมแท้งรับ damage นะครับผมทำ damage จากตอนะครับซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีเฮเลนานะครับคอย debuff ให้แนวหลังเนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นครับผมก็ทีมนี้ก็ทำหน้าที่หลักๆนะครับผมในการเคลียร์ม็อบหรือบอสก็ได้นะครับผมเน้นจบเร็วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนี่ยผมแนะนำทีมนี้เลยถ้ามีถ้ามีเรือพวกนี้อยู่นะครับผมก็สามารถปั้นมาใช้ใน Operation Siren ได้ครับผมก็ตามนั้นครับผมสำหรับทีมที่สองนะฮะ ทีมที่สามนะครับผมทีมนี้ก็จะเหมือนกับทีมที่สองเลยก็คือมีเรือ Limited และเรือ พี อาร์ หรือเรือวิจัยซะส่วนใหญ่นะครับผมโดยจะประกอบไปด้วยนะครับเรือธงกองหลังนะครับผมนากาโตะนะฮะนากาโตะอันนี้ก็จะเป็นเรือ Limited ของอีเวนต์นากาโตะเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ลงถาวรนะก็รอกันนิดนึงนะครับผมนากาโตะนะครับเป็นเรือธง ทำหน้าที่คอย buff ให้ ซี วี อีกสองลำนะครับหรือ Battleship อีกสองลำก็ได้นะครับผมส่วนอีกสองลำเนี่ยแนะนำให้เป็น ซี วี ซะมากกว่านะครับผมเช่นของผมที่แนะนำแนะนำตอนนี้จะเป็นชินาโนะกับไทโฮนะครับผมก็จะคอยเป็นตัว damage หรือใครที่มีแบบตัวอื่นอย่างเช่นอาคาคิคากะหรือโชกาคุซุยคาคุก็สามารถใช้ได้นะครับผมสำหรับทีมนี้นะกองหลังไม่ fix ว่าจะเป็นชินาโนะหรือไทโฮนะครับผมสามารถเอา ซี วี ของ ไอ เจ เอ็น ลำอื่นมาใส่ได้นะครับผมจะไม่ต้องเป็นคู่กันก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นไทโฮกับไทโฮมิวก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะ หน้าที่หลักๆนะครับผมหนึ่งชินาโนะนะครับผม ชินาโนะทำ damage เป็น damage หลักของทีมนี้เลยนะครับผม damage ซะส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากชินาโนะล้วนๆเลยนะครับผมและไทโฮเนี่ยก็จะเป็น damage หลักเหมือนกันแต่เป็นรองแค่ชินาโนะนะครับ damage นะครับผมก็ถ้ามี นากาโตะ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ทีมนี้เป็นทีมทำ damage จาก ซี วี นะครับผมแล้วมีนากาโตะยืนตรงกลางคอย buff นะครับผมส่วนกองหน้านะครับได้แก่นะครับผมโรนนะครับเป็นเรือธงกองหน้านะครับผมโรนนะครับทำหน้าที่คอยรับ damage และทำ damage ไปด้วยก็ถือว่าเป็นเรือที่ค่อนข้างครบเครื่องพอสมควรเพราะว่า damage ก็มีแทงก็ได้นะครับมี skill เกาะอีกนะครับเป็นเรือที่ ต้องยืนข้างหน้าสุดอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าต้องแท้งต้องทำ damage ด้วยนะครับผมอ่ะสองนะครับผมโนชิโร่อันนี้เป็นเรือ limited นะครับผมโนชิโร่นะครับทำหน้าที่คอย buff ค่าตอและทำ damage จากตอเป็นหลักนะครับผมให้กับทีมนี้นะครับผมก็จะทำหน้าที่แทนดีๆได้นะครับผมมี buff ค่าตอมี buff ค่า cri rate ตอ cri damage ตอให้ด้วยนะครับผมสำหรับเรือกองหน้าทุกลำเลยนะครับที่มีตอร์ปิโดก็ตามนั้นนะครับผมโนชิโร่นะครับส่วนลำสุดท้ายนะครับเป็นอิบุกินะครับผมทำหน้าที่เป็น damage ตอหลักให้กับทีมนี้ โดยจะอัด damage ไปที่ตออย่างเดียวเลยนะครับผมอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเกียร์ของ
長き夢の中の冬は沈め
อิบุกิให้ดูนะครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับผมอัด damage ไปที่ตอทุกอย่างนะครับผมตอ
冷たい冬でした。
ออกซิเจนนะครับสองชิ้นสีรุ้งนะครับผมแล้วก็จะเป็นตอรุ้ง
主とそのそばの冬を。
นะครับอิบุกิเนี่ยสามารถทำ damage จากตอเนี่ยรุนแรงมากนะครับผมก็น่าจะเป็น cruiser ที่ทำ damage จากตอเนี่ยรุนแรงสุดในเกมแล้วนะครับผมเท่าที่มีในเกมณตอนนี้นะครับผมอิบุกิเป็นเรือ อ่าวิจัย phase หนึ่งนะครับผมสามารถไปวิจัยมาใช้ได้นะครับผมเป็นเรือที่ดีเลยล่ะก็หน้าที่โดยรวมของทีมนี้ก็คือตบบอสนะครับผมหรือตบม็อบก็ได้แล้วแต่นะครับว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะก็ด้านที่หลักๆเลยคือการถ่ายบอสนะครับผมโดย damage จากทีมนี้เนี่ยที่ทำได้เนี่ยคือสูงมากนะครับผมก็คือตบบอสไหนก็ร่วงนะฮะก็การันตีให้เลยนะครับเพราะว่าทีมนี้ผมก็ใช้อยู่นะฮะก็ตามนั้นครับผมก็จะเน้นไปที่การตบบอสนะครับการแบบฟาร์มม็อบที่ทีมฟาร์มม็อบเราฟาร์มไม่ไหวนะครับผมก็ตามนั้นครับผมสำหรับหน้าที่ของทีมนี้นะฮะ และทีมสุดท้ายนะครับทีมที่สี่นะครับผมทีมนี้เนี่ยเน้นไปทางการทำ damage จาก ซี วี แบบ สะใจสะใจหนักๆนะครับผมเหมือนกับทีมที่สามเมื่อกี้นี้เลยแต่จะอันนี้จะสะใจกว่านะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยนะครับกองหลังนะครับผมก็จะมี Enterprise นะครับทำหน้าที่เป็น damage หลักให้กับกองเรือเหมือนกันนะครับก็จะมี Intrepid นะครับผม Intrepid นะครับเป็น damage หลักเหมือนกันนะครับทำหน้าที่เป็น damage หลักเหมือนกัน Essex นะครับทำหน้าที่เป็น damage หลักให้กับกองเรือเหมือนกันนะครับก็จะเน้นไปที่อ่าค่า เอ วี ไอ ล้วนๆเลยนะครับทีมนี้นะครับก็จะมี Essex มี Enterprise นะครับมี Intrepid นะครับผมหรือจะเป็น Enterprise นะครับผมข้างๆเป็นอาคากิหรือคากะก็ได้นะครับผมเป็นเรือญี่ปุ่นก็ได้ขอให้เป็น ซี วี ชาติไหนก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นอ่า Enterprise Essex Saratoga ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี Intrepid นะฮะก็สามารถใช้ Saratoga ยืนแทนตรงนี้ได้ ส่วนกองหน้านะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมซิริอุสนะครับผมคอย buff นะครับทำหน้าที่รับ damage จากค่าหลบนะครับผมค่าหลบหลีกนะครับทำหน้าที่รับ damage จากค่าหลบหลีกและ buff ค่า เอ วี ไอ ให้กับกองหลังนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ ซี วี เนี่ย Air Strike ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ลำที่สองนะครับเป็นเลฟซิกนะครับผมเลฟซิกทำหน้าที่ buff damage ให้กับ cruiser ทุกลำใน fleet หรือในกองเรือเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage กองหน้าจะได้ไม่ขาดนะครับเพราะว่ามีแต่ ซี แอล นะครับไม่มี ซี เอ เลยไม่มีตัวทำ damage แบบจ๋าๆเลยในทีมนี้นะครับเน้น buff กันซะส่วนใหญ่ นะครับผมหรือจะปรับเปลี่ยนไปเป็นเรือ cruiser ลำอื่นก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นไดโดอามาบัฟซีรูทก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมก็ ลำสุดท้ายนะครับผมเป็นซานดิเอโกนะครับผมลำนี้มีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับผมผมเชื่อว่ามีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับซานดิเอโกจะ retrofit หรือไม่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมทำหน้าที่เป็น ซี แอล Damage ของกองหน้าและมี เอ เอ ด้วยนะครับผมก็ครบเครื่องพอสมควรนะครับเป็นได้ทั้ง damage สำหรับกองหน้านะครับ damage ก็รุนแรงอยู่นะประมาณถ้าใส่ปืนดีๆก็ร้อยสองร้อยประมาณนั้นนะครับผมแต่ยิงได้รัวนะสองวิยิงสองวิยิงนะครับผมใส่ปืน Destroyer ให้นะครับสำหรับ ซี แอล ที่ใส่ปืน Destroyer ได้นะครับก็แนะนำเกียร์คร่าวๆประมาณนั้นนะครับโดยหน้าที่หลักๆของทีมนี้คือตบบอสหรือตบม็อบก็ได้นะครับผมก็โดยหน้าที่หลักส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมใช้เลยเนี่ยจะเอาไปตบบอสซะส่วนใหญ่นะครับโดย damage หลักเนี่ยบอกไปแล้วนะครับผมทำ damage จาก ซี วี ล้วนๆแบบหนักๆสะใจไปเลยนะครับผม air strike สามทีเนี่ยบอสปิวเลยนะครับก็ตามนั้นนะฮะสำหรับหน้าที่ของทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ สี่ ทีมที่ผมมาแนะนำใน Operation Siren ในวันนี้ก็สามารถดูเป็นแนวทางนะครับและปรับใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับส่วนเรื่องเกียร์เนี่ยผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่า สามารถทักเข้ามาใน Discord หรือว่า Facebook แฟนเพจ ได้ที่ลิงก์ Description ด้านล่างนะครับผมหรือ add มาใน Discord นะครับผมผมจะทิ้งชื่อและรหัสไว้ให้ สี่ ตัวนะครับผมสามารถ add Discord สามารถทัก Facebook แฟนเพจ มาได้นะครับผมจะตอบให้ในนั้นนะฮะถ้ามีปัญอ่าถ้าอยากรู้เรื่องเกียร์ว่าเรือลำนี้ใส่เกียร์ยังไงนะครับผมสาเหตุนะครับทำไมผมถึงให้ทักมาในแฟนเพจหรือ Discord นะครับถ้าให้ผมพูดในคลิปนี้ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่ยาวเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมก็ลิงก์แฟนเพจอยู่คำอธิบายใต้คลิปนะครับผมบอกไปแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่ยังสงสัยนะครับก็สามารถถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเช่นกันนะครับผมถามเกี่ยวกับเกมนี้นะครับหรือว่าเกี่ยวกับเกมอื่น Arknights หรือ Genshin ได้เลยนะครับที่ด้านล่างนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมถ้าชอบมากๆนะครับก็สามารถกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
チェシャーにできないことはにゃいよ。